เอาซุปซุปนี่สินั่ง เป็นนั่งเต้นสินั่งเต้นว่าได้
พร้อมขาแตะไปด้านข้างมาเฮ้ยเฮ้ยมา แตะ เยี่ยมไปเยี่ยมไปมา ฮึบมาเสียงหน่อยเสียงหน่อย โยกไปโยกไป โยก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 มาเฮ้ย เยี่ยม เยี่ยมยาวไป เฮ้ย ปล่อยมาด้านหน้าไป ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบมา นิดเดียวนิดเดียวสะโพกอ่ะ โยกไว้โยกไว้โยกไว้ โอเค ย่ำขาครับเริ่มมาย่ำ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 เลย หายใจเข้าลึกๆเหยียบขึ้นให้สูงที่สุด แล้วก้มหน้าลงก้มไปเปลี่ยน มามามา ยกไปยกมา เยี่ยม รวบมา เหยียบลงไปให้สุดมา พร้อม หน้าอกยังไงมา หน้าอกยังไงยืดออกมาให้ไกลสุดมา
เป็นวันที่รวมพลังของเรา ที่ให้คนทั้งโลกได้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคี อำเภอนาโพพุทธสงฆ์บ้านใหม่คูเมืองลำไปมาศหนองหงส์เรารวมพลังต้านยาเสพติดได้แล้วนะบัดนี้
นี่คือบรรยากาศของการเดินนะครับ นี่ เขาเรียกหัวแถวนี่ไปไกลแล้วนะฮะแต่ว่าหางแถวยังอยู่เลย สุดยอดของคนสุขภาพดีทั้งหกอำเภอนะครับ ขอเสียงคนลำปลายมาศหน่อย ของผมทุกคน สุดยอดมากครับสุดยอดมากนะ ขอสนับสนุนการท่องเที่ยวและกีฬา จำนวน สองดูแลความสุขของพี่น้องประชาชนสูงสุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ผมว่ากับรัฐมนตรีแต่ว่าสั่ง
กู้ชีพเพจ ยาดมเพจแอมโมเนียนะฮะบริการตลอดเส้นทางวันนั้น
น้ำกินมันก็จะดีอยู่นะถ้านะ อ่าเขาเข้ามานี่เข้ามานี่ เข้ามานี่ เข้ามาคนละเลน ได้ร่วมมือกันทำเรื่องยาเสพติดอย่างจริงจริงจังเพื่อเป็นพลังอย่างที่พวกเรารณรงค์ว่าถ้าจะทำโครงการยาเสพติดให้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายโดยเฉพาะประชาชน อ่าประชาชนอยากเห็นการแก้ปัญหายาเสพติด เขาถึงมีบรรยากาศแบบนี้ นะครับเนี่ยเนี่ยปัญหา เรารณรงค์ตั้งแต่ อ่ามาสองเดือนแล้ว ว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยจะต้องร่วมมือกัน ร่วมมือกันก็คือเราก็เอากิจกรรมสามกิจกรรมใส่เข้าไปก็คือเดินวิ่งปั่น นะครับเฉพาะเดินวิ่งปั่นแล้วบวกด้วยงานปลูกต้นไม้ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับฉะนั้นวันแล้ววันที่ยี่สิบสี่ก็เป็นงานปลูกคาดว่าคนก็จะมาปลูกต้นไม้ไม่ต่ำกว่าพันสองพันคน นะครับทั้งหลายทั้งปวงนี่นอกนอกจากที่ที่บอกว่าคนตื่นตัว เขาตื่นตัว เพราะการปลุกเร้าทุกฝ่ายของภาคราชการทั้งหมอครูตำรวจกันแก้ปัญหายาเสพติดได้จริงๆคุณต้องมาร่วมกิจกรรมเราก่อนให้เขาเห็นก่อน ให้ให้ได้เห็นว่านี่คือพลัง ปัญหาว่าวันนี้นี่คือเรากำลังสร้างพลัง สร้างพลังของประชาชน แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายที่เราบอกว่าต้านยาเสพติดแล้วก็เรายังมี ในคอนเซปต์เราก็คือส่งเสริมลำปลายมาศเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับอย่างเนี้ยอย่าง
ไหนถึงจะเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าใจโครงการนี้ได้
อ่า วันนี้นี่ เราประกาศ ต้องมีพื้นที่ลำปลายมาศนำนำร่องในหกอำเภอ ในลำปลายมาศเองก็ต้องมีตำบลนำร่องตำบลนำร่องก็ต้องมีหมู่บ้านนำร่องเอาให้เห็นไม่ใช่ว่าเอาสร้างภาพ โรงเรียนสีขาวหมู่บ้านสีขาวต้องทำให้เห็นนะต้องต้องมีตัวอย่างอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่จัดอีเวนต์นะนี่นี่ไม่ใช่จัดอีเวนต์นะซึ่งซึ่งผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วจัดอีเวนต์เนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ประชาชนตื่นตัวก็คือมันมัน มันก็มีให้เห็นเนี่ยอย่างคนเห็นมาเนี่ยนะอย่างเราได้เห็นอยู่เนี่ย ผมว่ามัน มันเป็น มิติหนึ่งมิติหนึ่งที่เขาเรียกว่าบูรณาการ นะสำเร็จ นะสำเร็จ
น่าจะเห็นแสงไฟ
อ่า ไปอุโมงค์ <laughs> ไม่ไปอุโมงค์แน่นอนแน่นอนแล้ว ผมบอกว่าผมบอกทุกคนที่ร่วมงานกันบอกว่าถ้าเราจริงใจโปร่งใสแล้วประชาชนจะร่วมมือ เราต้องจริงใจกับเขาจริงใจกับการทำงานแล้วโปร่งใส ประชาชนจะร่วมมือมันถึงจะสำเร็จ นะ